ปลาเราก็มีแล้วเราก็โตแล้วครับผมมีทั้งธรรมชาติมีทั้งปลาเลี้ยงนะครับผม ปลูกของบ่มีรายได้เป็นว่า อ้าวพี่น้องซวยแล้วครับผม งานไอ ปลูกของบ่มีรายได้ครับผม ปลูกของไม่มีรายได้เขาไล่ให้ปลูกมันครับ เขาไล่ให้ปลูกมัน ปลูก มันสำปะหลังผมไปถามแล้วครับผม แต่ก่อนเคยเฮ็ดอยู่ครับผมขาดทุนพี่น้องขาดทุนอยู่หยังเฮาเฮ็ดบ่ได้ปะติดปะต่อครับผม ปะติดปะต่อหมายความว่าเฮาต้องปลูกตลอดเลยครับผมสำหรับมันสำปะหลัง ปลูกจนมีลำมันแล้วก็ปลูกต่อแล้วก็มีฝานยกร่องฝานร่องผมไปถามล่าสุดใน 15,000 ครับผม แล้วก็ ฝานโกยอีกอะ 8,000 กว่าหัวหมูครับผม <coughs> อยากสิมาให้หัวอาหารปลาครับผมปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติในบ่อนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องเมียแหละครับผมกับญาติเพราะว่าต้องเสียภาษี ปลูกแค่ยังปลูกของบ่มีรายได้โอ้แต่ก่อนคือไม่พูดอย่างนี้นี่แหละครับผมรายได้ซบเซาหาเงินบ่ได้อย่างนี้แหละครับผมพี่น้อง ที่ผมมาช่วยงานยัง เนี่ย มีรอยรถเข้าสวน ผู้ใดขี่รถเข้าสวนครับ เนี่ย รถกระบะนี่ผมบ่ได้ใช้งานมาเป็นอาทิตย์แล้วครับผมบ่ได้เข้าสวนครับ โอ้ เราต้องสู้กันต่อไปครับพี่น้องเขาพอได้เข้ามาอย่างน้อเนาะครับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ <coughs> ตามหลักก็ปิดรั้วโหลดน้ำไว้แล้วครับ <sighs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมาเสียภาษีครับพี่น้องโอ้ ภาษีบำรุงเต่า ภาษีบำรุงหอยครับผม เอาผมก็เลยถามเป็นยังต้องเสียถามเมียเนาะครับเนาะ ค่าสึกหรอเขาวะอ้าว แล้วเขาก็เลยถามว่าเรารถยนต์รถกระบะได้เสียทุกปีวะ ผมก็บอกว่าเสีย งั้น มอไซค์ได้ขี่ไหมขี่รถยนต์ได้ขี่ไหมเพิ่นว่าขี่ แล้ว ตัวเองได้ขี่เขาไหม ผมก็บอกว่าขี่ เอาแบบสีก็มีอีกนะพี่น้องเนาะ เอา ดีเลยผมไปย้อนกลับแล้วค่าสึกหรอของผมล่ะ แม่นบ่พี่น้อง นี่ครับผมพันกบ เอามาไว้ฝั่งนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สิว่าจั่งใดก็ซ้ำครับผมคันถอยกลางคันหรือว่าท้อ มันบ่ได้ว่ามีหยังแบบใดมาง่ายๆดอกครับพี่น้องเฮ็ดมันก็ลำบากจ้างคนอีก ใส่รถขุดอีกไปยืมฝานคาดเขาอีกก็ยากครับ เห็นผมปลูกผมก็ไปเรื่อยๆของผมนะครับเนาะมาบอกพร้าวใส่ปลูกมือเดียวมันใหญ่เลยบ่ เลยบ่คิดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ กบไห้หลายบ่ได้ครับพี่น้องนี่มะพร้าวกำลังงามครับผมปีนี้น้ำขึ้นมา ต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วครับ <sighs> ทำอะไรก็ช่างเมื่อถือมีคนว่าแล้ว ครับเนาะกล้วยกำลังงามครับผม คันมีคนว่าเรา คนในครอบครัวอีก อย่าไปท้อครับผมอย่าไปเสือถอยกลางคันกับอะไรพี่น้องเอ้ย ผมบอกเลยว่า ถอยกลางคันไม่ได้ตอนแรกเขาก็ว่าเป็นบาแล้วเนาะ หว่านหัวในปลาให้เกิดความเคยชินครับผม ได้เป็นพันธุ์ขยาย กบ ที่พี่น้องเห็นอยู่วงหันเนาะครับเนาะ ผมว่าเสียเอาสังกะสีล้อมครับผม ภายในร่องน้ำ ล้อมมะพร้าวนะครับผมล้อมให้สุด สุดปัดเลยผมเสียเอากอยปล่อยให้เขาโค้มกันโดยแบบธรรมชาติครับพี่น้อง ผมถอยกลางคันบ่ได้ผมบอกเลยครับผมชีวิตต้องดิ้นรนชีวิตต้องสู้ต่อไป นี่มะพร้าวครับ ปลาครับโบแมนว่าวันนี้นะครับผมขึ้นกินแบบธรรมชาติเยอะแยะครับผม แบบเลี้ยงก็มี เดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อขึ้นปุ๊บปุ๊บ นั่น มีหมดทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง คือผม อยากวางเกมของผมแบบว่าอยากขายไปเรื่อยๆมีอันใดเฮาก็ขายไปครับผมเพราะปีนี้มันพร้อมแล้ว ว่าเฮาสิขายผลผลิตกล้วยคนหยังก็ได้ผมบ่อยากให้ผมมาบ่อยากให้ไผมาเว้าสิครับผมเพราะว่ามาเว้าแล้วมันเสียความรู้สึก คันผมสิถอยกลางคันหรือว่าสิโละถิ่มคือสิยากครับผมในวงปลาครับพี่น้อง ผม ทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วคนเขาสิมาดูถูกได้ครับผมนั่นกล้วยกับสองเครือสองเครือขายได้แล้วครับผม100 200ก็ว่าแม่นบ่ครับ นี่ปลาหมอปลาหมอนาพันปลาหมอ ต่อไปก็จะเป็นบอกบครับผมสังกะสีผม เตรียมไว้แล้วพี่น้อง ผมเตรียมสังกะสีไว้แล้ว เอาเป็นแบบธรรมชาติแหละใส่เบ็ดภายในหม่องนี้แหละครับผมขาย5 โล 10 โล ให้กบออกแม่แพร่ลูกเป็นลูกออดอยู่นี่แหละครับผมพี่น้อง สามเถาะเสื้อไผ่ดอก เสื้อตัวเจ้าของนะครับผมสู้กันต่อไป พี่น้องได้เสียภาษีป่ะครับผม ได้เสียภาษีคือผมบอกนี่ลูกปลาสลิดก็เต็มครับผมนี่ สนใจอย่าง มากมายโต เราอย่าให้คนมาจูงจมูกเราได้เราต้องเชื่อว่าเราต้องทำได้ครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ ถ้าลิงบ่ถือเขาก็กินครับผมลูกท้อ เลี้ยงมันแบบธรรมชาติแหละมันขึ้นในบ่อดินครับผมกบ ธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมาเองเราต้อง ทำให้ดีที่สุดและก็สำเร็จ หลังปีใหม่เตรียมตัวลุยขายครับพี่น้อง หาเงินเสียภาษี เมีย ขาเต้ามือ ทักทายกันนะพี่น้องเอ้ย ค่ารถค่าหยังเอาพี่น้องเอ้ย ว่าแตะกูบอดี้ว่าแตะกูบอดี้สีตะกู ภาษีก็ได้เสียอีก ย่ำหาเงินหาทองบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย สู้กันไปครับพี่น้องดูแลกันไปชีวิตครอบครัวครับผมปากกัดตีนถีบ ครับพี่น้องเนาะเขาบอกซื้อแล้วครับผมลิ้นกับฟันครับผมกระจมไปสำหรับพี่น้องเอ้ย ลิ้นกับฟันพบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่กัดกับยำ กินข้าวกินยังครับผมกัดถือลิ้นก็เอ้ย ลิ้นกับฟันครับผมเขาเปรียบเทียบผู้หญิงกับผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจะได้กับเอ้าลิ้นกับฟันมากัดทะเลาะกันเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ทะเลาะกันเป็นธรรมดาตอนนี้เรามี กำลังและทุนทรัพย์แบบธรรมชาติแล้วครับผมบอกว่าจะเป็นปลานิลปลาสลิดครับผม เต็มบ่อเลยครับผมปลาหมอผมบอกเลย เป็นล้านๆโตครับผมพี่น้องพอเอาไว้ พอมันได้ก็เปิดน้ำให้มันเข้ามาครับผมบอนแซวสะละพี่น้องเอ้ย จง อันเพื่อได้กระซ้ำครับพี่น้องจงเชื่อว่าเจ้าของเฮ็ดได้อย่าสู่ ถอยเป็นเด็ดขาดครับผมว่าสิเป็นงานหยังกระซ้ำปลูกมันก็มีรายได้ครับผมมีราคาแต่เราทำอะไรเราต้องต่อเนื่องครับผม คือผมเป็นสวนเกษตร ถ้าผมหยุดตรงนี้ คือ ถ้าผมหยุดตอนนี้ก็คือ มันไม่มีการต่อเนื่องนะครับพี่น้องเนาะ บอกเลยว่ามันไม่มีการต่อเนื่องกบคือเฮาขยายพันธุ์ไว้แล้ว เฮาก็ต้องเพาะเขาให้ได้แล้วก็ เราจะเลี้ยงแบบ เลี้ยงลูกเองหรือว่าขายหรือว่าเฮาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติไว้กินใส่เบ็ดเอา เฮาก็ ตัวนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาแหละครับพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วแต่อย่าถอยเด็ดขาดครับพี่น้อง อย่าสิไปเชื่อ พี่น้องคิดว่าสิให้ผมมาปลูกมันในร่องแล้วก็สิมาโละ ร่องมะพร้าวออกที่ผมลงทุนมาคือมะพร้าวระยะเวลาเดือนสองเดือนก็ไปนะครับเนาะ คือผลผลิตทุกอย่างคือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะขายผลผลิตทุกอย่างครับผม พร้อมๆกันแต่ ผมต้องสร้างรายได้หลังปีใหม่ครับผมกล้วยเกย มะม่วงมะพร้าว ปลา มีแล้วครับผม พี่น้องครับผมหาเงินจะได้กะสู้ๆกันนะครับผม หาวิธี และความคิดเจ้าของครับผมปลูกยัง เฮ็ดงานยังกะมีรายได้หมดครับพี่น้องว่าแต่ขยันไม่อดตายครับพี่น้องสู้ๆกันต่อไปครับพี่น้องบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตร ก็ฝากพี่น้องได้แต่เพียงเท่านี้แหละครับผม สู้กันไปชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับผมนี่แหละครับผมชีวิต เมื่อ เรา เมื่อก่อนเฮาบ่ได้อยู่แบบพอเพียงนะครับเนาะเฮาหา ความจำเป็นเงินเดือน 4,000 เงินเดือน 4,000 อยากได้รถเบิ่งปลาบอนเต็มเลยครับผม อยากได้รถ ไปดาวฟรีดาวก็มีมา ส่งงวดเดือนละ 8,000 สิให้กินอิหยังครับพี่น้อง หายังได้กับพ่อค่างวดเห็นว่าครับพี่น้องดีที่สูมาได้ปานนี้พี่น้องเนาะจะได้ก็สู้ๆกันทุกผู้ทุกท่านครับผม รายได้มันต้องงอกเงยขึ้นมาครับผม เพื่อที่ จะได้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว คนที่เรารักลูกหลาน ได้เรียน ครับผมปลาก็มีทุกบ่อพอได้สนใจแล้วพี่น้องเอ้ย พืชผลทางการเกษตรมันก็งอกเงยขึ้นมาแล้วครับ ธรรมชาติหล่อเลี้ยงเรา นี่ ลูกปลาครับแซวเลยพี่น้องเอ้ยทั้งลูกกุ้งฝอยเพียบ อย่าฝืนโชคชะตา แต่ว่าผมฝืนมาได้ปานนี้ก็ถือว่ามาไกลเติบแล้วครับพี่น้อง ต้องฝืนต่อไปสิปะโละถิ่มกับอะไรครับเนาะพี่น้องเนาะ สิโละสิหยังกับอะไรครับพี่น้อง จงใช้ชีวิตให้มีความสุขกับมันต่อไปจงสู้ สู้ เพื่อให้ได้ชัยชนะ อย่ายอมให้คนดูถูกว่าบ้าครับผมบอกเลยพี่น้อง อย่ายอมให้คนดูถูกว่าเราบ้า ภาษีที่จำเป็นต้องจ่ายเฮาก็ต้องจ่ายครับพี่น้องเราอย่ายอมแพ้ วันนี้คือป่าธรรมชาติครับ เขามาบ่ได้ปานใดครับเดี๋ยวหาจระเม็ดมาลงครับผม หาจระเม็ดหายี่สบ ธรรมชาติ ก็พอได้กินอยู่ครับผม ปลามันพันหูเหยื่อครับ มาปล่อยลงหลายอยู่พี่น้องเนาะ กันได้ก็สู้ๆกันต่อไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องเอ้ยพอมีแห้งกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม นี่เต้ ห้อยรถไปเข้ามาเนี่ย ผมยังคิดว่ารอยรถไถเขาเข้ามาเอา อีหยังเอา อันนี้บ่ คือเขามาย่ำบ่มีคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บกม่วงก็ออกดอกแล้วครับพี่น้อง ขายก็มีรายได้แหละครับผม เดี๋ยวกลับไปหา หม่องขายดีๆครับพี่น้อง มะพร้าวก็สิออกหน่วยออกเจ้าแล้วล่ะครับ มะพร้าว จะออกลูกออกเจ้าแล้วเด้อ